ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ประกาศด่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก 15 จังหวัดเริ่มคืนนี้พรุ่งนี้ พยากรณ์อากาศ อุตุแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก วันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 18 นาฬิกาของวันพุธถึง 18 นาฬิกาของวันพฤหัสบดี บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยสูง พื้นที่สีแดงเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลืองเน้น นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ และนครศรีธรรมราช ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ส่วนชาวเรือ ขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ